العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับเป็นบทที่ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูดที่ต้องห้ามนะครับซึ่งวันนี้เป็นเรื่องของการนินทานะครับซึ่งมีหะดีษด้วยกันสองบทนะครับจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะตัดรูนะมัลฆีบะห์ท่านรอซูลถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าพวกเจ้ารู้ไหมว่าอัลฆีบะห์คืออะไรนะครับบรรดาซอฮาบะห์นะครับด้วยกับมารยาทนะครับด้วยกับความดีงามของท่านเนี่ยท่านก็ตอบท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอะลัมอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เท่านั้นที่รู้ดีว่าอัลฆีบะห์หมายถึงอะไรนะครับท่านรอซูลจึงบอกบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าซิกรุกะอาคอกะบิมายักรอนั่นก็คือการที่ท่านนั้นเอ่ยถึงพี่น้องของท่านลับหลังในสิ่งที่เขาไม่ชอบนะครับจึงมีซอฮาบะห์คนหนึ่งถามท่านรอซูลบอกว่าอาฟะรอไอตะอินกานะฟีฮิฟีอาคีมาอากูลท่านรอซูลครับท่านรอซูลจะว่ายังไงหากว่าสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยคนคนนั้นเขาทำจริงอย่างนั้นจริงๆนะครับท่านรอซูลจึงบอกว่าอินกานะฟีฮิมาตะกูลุฟะกอดิกตับตะฮูหากว่าเขามีจริงในสิ่งที่เจ้าพูดแปลว่าหากว่าสิ่งที่เจ้าพูดนั้นคนนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆท่านรอซูลบอกเจ้าได้นินทาเขาแล้ววะอิลลัมยะกุนฟีฮิฟะกัดบะฮัตตะฮูแต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เจ้าพูดนั้นคนคนนั้นเขาไม่ได้มีไม่ได้ทำไม่ได้พูดนั่นเป็นการให้ร้าย แก่พี่น้องของเจ้านะครับฉะนั้นนี่เป็นหะดีษบทที่หนึ่ง หะดีษบทที่สองจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลัมมาอุริจบีมารรตุบิกอมินละฮุมอัซฟารุนมินนุฮาซินท่านรอซูลบอกว่าวันที่ฉันได้เดินทางมิอรอจเนี่ยแปลว่าเดินทางขึ้นไปรับบัญญัติละหมาดเนี่ยนะครับคือเดินทางจากมัสยิดอัลอักซอขึ้นสู่ฟากฟ้าเนี่ยท่านรอซูลบอกว่าฉันได้ผ่านไปยังกลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่งซึ่งเขามีเล็บยาวเป็นเล็บที่เหมือนเป็นทองแดงนุฮาสเล็บยาวเป็นยังไงพี่น้องยัคมิชูนะวูจูฮะฮุมวะซุดูเราะฮุมคนกลุ่มนั้นเนี่ยเอาเล็บของตัวเองเนี่ยมาข่วนที่ใบหน้าของพวกเขาและข่วนที่หน้าอกของพวกเขานะครับฟะกุนตุมันฮาอุลาอิยาจิบรีนฉันจึงกล่าวกับท่านจิบรีนบอกว่าจิบรีนคนเหล่านี้พวกเขาทำอะไรกันมานะครับจิบรีนบอกว่าฮาอุลาอิลลซีนยะกุลูนละฮูมันนาซิวะยะกอูนฟีอาราดิฮิมคนเหล่านี้คือคนที่เขานินทาให้ร้าย นินทาพี่น้องของเขานินทาพี่น้องของเขาเหมือนกับการที่เขานั้นได้กินเนื้อของพี่น้องของเขาเพราะเวลาที่คนคนหนึ่งเป็นยังไงพี่น้องนินทาพี่น้องเนี่ยก็เหมือนกับกินเนื้อของเขาใช่ไหมฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลได้เตือนเราให้ระวังถึงการกระทำที่เลวร้ายฉะนั้นหะดีษทั้งสองบทนี้ท่านรอซูลบอกให้เรารู้ว่าการนินทานั้นเป็นโรคร้ายและเป็นโรคที่จะทำให้เกิดความเป็นศัตรูกันในระหว่างพี่น้องของเราฉะนั้นบทบัญญัติอิสลามนั้นจึงห้ามการนินทาและการนินทานั้นเป็นบาปใหญ่นะครับที่เราทุกคนจะต้องออกห่างประการที่สอง กฎเกณฑ์ของการนินทาตรงไหนพี่น้องกฎเกณฑ์ของคำว่านินทาหมายถึงเวลาที่เราเอ่ยถึงพี่น้องของเราลับหลังเราคุยกันสองคนเราพูดถึงคนที่สามซึ่งสิ่งที่เราพูดเนี่ยหากว่าพี่น้องของเราได้ยินในสิ่งที่เราพูดเนี่ยเขาไม่พอใจ เขาไม่ชอบ นะครับฉะนั้นสิ่งที่เราพูดนั้นแปลว่าเป็นการนินทาใช่ไหมครับฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังและการนินทานั้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดก็ดีหรือการกระทำก็ดีก็นับว่าเป็นการนินทานะครับประการที่สามศาสนาห้าม พวกเรานะครับห้ามจากการที่จะเอาคำพูด ของคนหนึ่งมาพูดและซึ่งคำพูดของคนหนึ่งที่เราเอามาพูดนั้นเราบอกว่าคนนั้นทำแบบนี้คนนี้ทำแบบนั้นนะครับซึ่งคนคนนั้นเขาไม่ได้พูด แปลว่าเราให้ร้ายใช่ไหมครับฉะนั้นการให้ร้ายเนี่ยรุนแรงกว่าการนินทาใช่ไหมการนินทายังเป็นการพูดความจริงในสิ่งที่คนคนหนึ่งทำแต่คนคนนั้นน่ะไม่ชอบใช่ไหมครับให้เราเอามาพูดสองให้ร้ายเนี่ยร้ายกว่าเพราะเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้พูดแต่เรากลับเอาสิ่งที่เขาไม่ได้ทำและสิ่งที่เขาไม่ได้พูดนั้นมาพูดต่อฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่ศาสนาได้ห้ามเรานะครับฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่เป็นอันตรายนะครับและเป็นโรคร้ายซึ่งเป็นสิ่งที่หากว่าเราไปนั่งวงสนทนาตรงไหนก็มักจะมีแต่เรื่องนี้ใช่ไหมครับซึ่งคนเราถ้าจะพูดในเรื่องที่ดีงามเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกใช่ไหมครับมันไม่ค่อยมันปากแต่ถ้าหากว่าพูดถึงคนอื่นยิ่งเป็นเรื่องของคนอื่นที่เขาไม่ชอบหรือเรื่องที่มันไม่จริงยิ่งมีการเพิ่มเติมเสริมแต่งเข้าไปแล้วเนี่ยมันสาวว่ายิ่งสนุกปากสนุกในสิ่งที่เราพูดคุยกันฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ศาสนาได้ห้ามเราท่านรอซูลจึงบอกให้รู้ถึงความเลวร้ายนั่นก็คือเราบอกไว้ในกุรอานว่าคนที่เขานินทาพี่น้องของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับเขาเนี่ยกินเนื้อของพี่น้องของเขาและบทลงโทษที่คนเหล่านั้นจะได้รับในโลกอาคิเราะห์ท่านรอซูลก็บอกแล้วว่าเขาจะมีเล็บที่เป็นทองแดงยาวออกมาแล้วก็โคนที่ใบหน้าตัวเองและหน้าอกของตัวเองเป็นบทลงโทษที่เขาเคยกระทำต่อพี่น้องของเขาในขณะที่เขามีชีวิตอยู่บนดุนยาอันเนื่องมาจากว่าเคยพูดถึงพี่น้องของเขาลับหลังในสิ่งที่พี่น้องของเขาไม่ชอบฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายโดยเหตุนี้เราถึงต้องระวังจากการกระทำเหล่านี้เพราะการกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นง่าย แต่การกระทำเหล่านี้เป็นบาปใหญ่และเป็นสิ่งที่อันตรายที่เราทุกคนจะต้องออกห่างนะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงปกป้องและคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้เพราะมิฉะนั้นแล้วเราจะทำให้เรานั้นได้รับกับความโกรธกริ้วของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม